หลังจากที่เราเรียน Photoshop มาประมาณ สอง เดือน ต่อไปนี้จะเป็นการทบทวนเนื้อหาที่ เคยเรียนมา นอกจากตัวโปรแกรมแล้ว อยากแนะนำให้ไปดูเรื่อง ความหมายของคำว่ากราฟิก มันหมายถึงอะไร แล้วก็ประเภทต่างๆของงานกราฟิกที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วไปมีอะไรบ้าง นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในส่วนของ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่มีในโปรแกรม โดยเฉพาะเรื่องเครื่องมือ ค่อนข้างที่จะ อาจจะนำเอาข้อสอบเยอะ เช่นพวกเมนูต่างๆ ตั้งแต่เมนูไฟล์ ไฟล์มีอะไรบ้าง เช่นเมนูที่เราใช้บ่อยๆ ก็คือ New ก็คือสร้างเอกสารใหม่ Open คือการเปิดงาน แล้วก็มี Save กับ Save As ที่เราใช้กันบ่อยๆ พวกเมนู Edit ที่เราใช้บ่อยก็คือ Cut Copy แล้วก็ Paste นะครับ นอกจากนั้นก็ มีพวก Image นะที่เราใช้ในการปรับสี ก็มี Adjustment นะครับ มี Image Size นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งย้อนกลับนิดหนึ่งครับ ไปที่ Edit แล้วก็ไปที่ Free Transform เราจะใช้ในการปรับขนาดของรูปภาพ เมนู Select นะครับ แล้วก็ใช้ในการปรับขนาดของภาพให้เบลอไปที่ Modify Feature นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆแล้วก็ ไม่ค่อยจะได้ใช้งานเท่าไหร่ อีกเมนูหนึ่งครับก็คือเมนูของ Windows นะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเรียกใช้งานหน้าต่างตรง panel ต่างๆ หรือ แถบเครื่องมือนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ แถบของเมนู Windows อย่างเช่นนะครับ เรากดที่ Layer นะครับ แถบของ Layer ก็จะหายไป นะครับ คลิกนะครับ หรือว่ากด เอฟ เจ็ด Layer ก็จะกลับมา ประมาณนี้ หรือนะครับตัวเครื่องมือ นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกที่คำว่า Tool ออกนะครับ ก็จะหายไป ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิม นะครับ นี่คือลักษณะของเครื่องมือต่างๆ ที่มีอยู่ในตัวโปรแกรม Photoshop ทีนี้ครับ อยากจะให้เราดูเรื่องของ เครื่องมือนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของโปรแกรมนี้ ขยายนิดนึงครับ ปกติแล้ว นะครับ เราจะสร้างงานใหม่ก็ไปที่ไฟล์ new นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดเอง นะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ นะครับ ขนาดเราตั้งเองนะตามใจชอบเลย อย่างเช่นขนาด ห้าร้อย คูณกับ สามร้อย หน่วยของรูปภาพต้องดูให้ดี นะตรงนี้ ควรที่จะเป็นหน่วยเดียวกัน ภาพที่เราใช้ก็จะมาก ส่วนมากจะเป็นภาพ ดิจิตอลทั่วไปนะครับ เราก็ใช้แบบพิกเซลได้นะครับ ความละเอียดก็ เจ็ดสิบสอง นะครับ โหมดสีก็เป็น อาร์ จี บี Color Background Content ก็เป็นแบบ White ได้แล้วก็โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะใช้เครื่องมือทุกอย่างได้ นะต้อง รู้จัก นะครับ การนำภาพเข้ามาด้วย เพราะว่าอยู่ๆเราจะมาตัดหรือว่าตัดต่อเลยไม่ได้ นะครับโปรแกรมหรือว่าเครื่องมือบางตัวนะครับอาจจะไม่ทำงาน ถ้าเราไม่มีรูปภาพ ไฟล์รูปภาพ ที่เรานำมาใช้ส่วนมากจะเป็นไฟล์แบบ JPEG นะครับ ไฟล์ที่ เราสร้างจาก Photoshop เราเรียกว่าไฟล์ พี เอส ดี นะครับ อย่างเช่น เราสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้สักหนึ่งอย่าง อย่างเช่นเทสีลงไปแล้วกันนะครับ เวลาเราเซฟนะครับ เวลาเราเซฟ เราจะใช้คำว่า save as นะครับ เพื่อที่จะไม่ไม่ให้เกิดผลกระทบกับไฟล์งานต้นฉบับ โปรแกรม Photoshop นะครับ ปกตินามสกุลจะเป็นจุด พี เอส ดี นะครับ แต่รูปภาพที่เราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากจะนะครับเซฟในรูปแบบของไฟล์ JPEG หรือว่า JPEG นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่คือลักษณะของการเซฟไฟล์ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดู คีย์ลัดบ้างที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับ คีย์ลัดก็มี อยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับ แต่ที่เราใช้บ่อยๆ ก็น่าจะเป็น Ctrl N นะครับ ก็คือสร้างเอกสารใหม่ Ctrl O เปิดเอกสารนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ต้องคลิกเมาส์บ่อยๆนะครับ แล้วก็ Ctrl W นะครับ ก็คือการปิดชิ้นงาน นะครับ Ctrl S คือการเซฟ Ctrl Shift S ก็คือการ Save As นะครับแล้วก็ ส่วนมากก็จะไปที่เมนู Edit ด้วยครับ อีกชุดหนึ่งก็คือ Copy Ctrl C แล้วก็ Paste Ctrl V นะครับ การปรับขนาดครับ Ctrl T นะครับ ส่วน Image Size นะครับ แล้วก็ปรับที่ Alternate Ctrl I นะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ สำหรับโหมดสีนะครับโหมดสีที่เราจะใช้ในการตกแต่งภาพใน Photoshop ส่วนมากจะเป็นโหมดสีแบบ อาร์ จี บี นะครับบางคนนำภาพเข้ามาแล้วตกแต่งแล้วสีทำไมเพี้ยนทำไมไม่เข้ากับภาพที่เรามีอยู่ ทำไมตัดต่อเราไม่เหมือนไม่เหมือนที่เรากำหนดค่าในนี้ครับมาดูที่โหมดตรงนี้ได้ นะครับวิธีการปรับโหมดก็ที่นะครับไปที่ Image Mode นะครับแล้วก็ปรับให้เป็นแบบ อาร์ จี บี นะครับในเป็นภาพตระกูลเดียวกันก็จะสามารถตัดต่อด้วยกันได้ อ่ะ ต่อมาครับเราก็จะมาดูที่ เครื่องมือ นะครับ เครื่องมือที่เราใช้ครับมีอยู่ด้วยกันหลากหลายนะครับแล้วแต่งานที่เราจะทำนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้ก็มีตั้งแต่เครื่องมือที่ใช้ในการย้ายนะครับ move to นะครับเครื่องมือในการสร้าง selection แบบสี่เหลี่ยม นะครับแบบวงกลม นะครับเครื่องมือที่ใช้ในการตัดในกลุ่มของ lasso หรือว่าใช้ในการเลือกพื้นที่แบบ lasso นะครับก็มี lasso ครับมี polygon มี magnetic นะครับ สามตัวนี้เราก็ใช้บ่อยๆในการตัดต่อรูปภาพ เครื่องมือในกลุ่มที่ใช้ในการเลือกพื้นที่แบบสีเดียวกัน นะก็อย่างเช่น Magic Wand นะครับอย่างเช่น ภาพถ่าย ที่มีพื้นหลังสีขาวแล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้ในการตัด นะครับเครื่องมือ crop นะครับใช้ในการตัดภาพ เครื่องมือ eyedropper นะครับ ดูดสีเปรียบเทียบสี Spot Healing Brush นะครับในชุดนี้ก็จะใช้ในการซ่อมภาพ Brush นะครับใช้ในการวาดภาพระบายสี Clone Stamp ใช้ในการ Copy รูปภาพ ส่วนตัวอื่นนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ก็มีพวกยางลบ นะครับ Eraser มี Pen Bucket นะครับหรืออาจจะเป็น Gradient นะครับใช้ในการจัดการเกี่ยวกับสี ตัวนี้ก็เป็น Blur Tool นะครับทำให้ภาพเบลอทำให้ภาพ คมชัดนะครับหรือเป็นการเกลี่ยสีก็ได้ นะครับตัวนี้ก็เป็น dot นะครับใช้ในการปรับแสงสว่างให้กับภาพเป็นบางจุด ตัวนี้ก็เป็น Type นะครับใช้ในการพิมพ์ข้อความต่างๆลงไป แล้วก็ตัวต่อมาครับก็เป็น Custom Shape เป็นการวาดรูปร่างอิสระ หรือเป็นการวาดรูปร่างตามที่มีอยู่ครับวาดรูปดาววาดรูปหลายเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมนับสี่เหลี่ยมมุมมองก็จะใช้ใน ชุดเครื่องมือนี้ นะอย่างเช่น วาดรูป Custom Shape แล้วกันครับเป็นรูป เป็นรูปหัวใจแล้วกัน เลือกสี นะครับ นี่คือลักษณะของการใช้เครื่องมือในชุดของการวาดรูปร่างนะครับ เครื่องมือ Hand ครับใช้ในการขยับ ในกรณีที่ จอภาพนะครับอย่างเช่น จอภาพมันล้นนะครับหรือว่าใหญ่เกินก็ใช้ Hand ครับในการขยับได้ นะครับ ส่วนมากเวลาย่อขยายนะครับเราจะใช้ Key นะครับใช้ key แล้วก็คือใช้ Control บวกลบนะครับในการย่อขยายมันจะสะดวกกว่าที่เรานะครับมาขยับหรือว่าคลิกไปที่ เครื่องมือนะครับแล้วก็ย่อขยายไปนี้มันจะเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้น แว่นขยายตัวนี้เราก็นะครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่า ในบางบางจุดต้องใช้อยู่ ส่วนตรงนี้นะครับสุดท้ายนะครับจะเป็นการเลือกสีพื้นหลัง สีพื้นหลังก็คือ background นะครับ สีที่เราใช้งานทั่วไปก็สี foreground นะครับอย่างเช่นสีพื้นหลังตัวนี้เป็นสีขาวเอ๊ะรู้ได้ไงว่าเป็นสีขาวเราลองใช้ยางลบลบดู ปรับขนาดยางลบนิดนึง นะครับ สีที่เราลบก็คือ นะครับสีขาว นะครับลบออกมาแล้วจะได้สีขาวก็คือจะมองเห็น layer ที่อยู่ด้านล่าง นะครับ เครื่องมือที่อธิบายมาทั้งหมดก็ เป็นเครื่องมือที่เราใช้งานอยู่บ่อยๆส่วนเครื่องมือไหนที่ยังไม่ได้อธิบาย ครับเดี๋ยวเราจะไปดูใน ในคราวต่อไป นอกจากชุดเครื่องมือแล้ว นะครับซึ่งเป็นส่วนที่จะนำมาออกข้อสอบค่อนข้างเยอะ นะครับต้องต้องดูให้ดีดูให้ละเอียดแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติม จากในเน็ต นะครับจาก เว็บไซต์อื่นๆหรือจากหนังสือเรียนด้วย อ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้ายเรามาดูที่ layer layer จะเป็น ชั้นของชิ้นงานต่างๆนะอย่างเช่นตรงนี้มีทั้งหมดสาม layer layer แรกเป็น layer background layer ที่สองเป็น layer หนึ่ง layer ที่สามเป็น layer shape เดี๋ยวจะเพิ่มอีก layer หนึ่งเป็น layer ที่ใช้ในการพิมพ์ตัวอักษร อย่างเช่น คำว่า test ตัวนี้เรามีทั้งหมดสี่ layer นะครับก็มี layer background layer หนึ่ง layer shape แล้วก็ layer test แต่ละงานแต่ละไฟล์ก็แยก layer อย่างชัดเจน นะเพื่อที่จะสะดวกในการปรับแต่งตกแต่งในการใช้งาน layer ไหนที่เราไม่ต้องการใช้เราก็สามารถปิดตา layer ที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อน จะอยู่ด้านล่างสุด layer ที่ นำเข้ามาทีหลังที่อยู่บนสุดสิ่งที่อยู่บนสุดจะทับ จะทับสิ่งที่อยู่ล่างอย่างเช่นคำว่า test มาทีหลังจะทับตรงรูปหัวใจ รูปหัวใจมาทีหลัง จะทับรูป ทรงที่เป็นสีแดงพื้นหลังที่เป็นสีแดงถ้าเราสลับ layer ก็คืออย่างเช่น สลับ layer test มาที่ layer หนึ่งหรือว่าสลับมาใต้ layer หนึ่งเราจะมองไม่เห็นคำว่า test อ่ะลองดู เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะเห็นนะครับก็สลับขึ้นไป สู่ตำแหน่งที่สูงกว่า layer หนึ่ง แค่นี้ครับเป็นการสลับ layer ที่เหลือก็เป็นการ ตัดเป็นการใช้เครื่องมือ อย่างเช่น จะเลือกบริเวณรูปหัวใจ อย่างเช่นจะตัดรูปคน เราต้องใช้เครื่องมือนะอย่างเช่น บริเวณที่มีพื้นสีเดียวกันเราควรที่จะใช้ ลักษณะของ Magic Wand เพื่อที่จะสะดวกในการตัดจริงๆแล้วแบบนี้ เราสามารถใช้ Magic Wand ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาใช้ Polygon ในการตัด แต่ถ้างานไหนที่เป็นงานอย่างเช่นตัวบุคคล รูปร่างคนควรที่จะใช้ Polygon ในการตัดเพราะว่า จะได้งานที่ละเอียดยิ่งขึ้น แต่งานที่เป็นพื้นขาวควรที่จะเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสม จะได้ประหยัดเวลาในการตัดต่อ นะครับนี่ก็คือ สรุปนะครับวิชา Photoshop นะเพื่อที่เป็นแนวทางในการเตรียมสอบ ที่เหลือก็แนะนำให้ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติม นะครับ ก็ไม่ถือว่ายากเกินไปแต่ถ้า คนที่ไม่เคยดูไม่เคยอ่านเลยอาจจะ ทำข้อสอบยากนิดหนึ่งเพราะว่า แนวข้อสอบส่วนมากจะ เป็นภาษาอังกฤษเกือบเกือบทั้งหมดเพราะว่า ตัวโปรแกรมนี้นะครับพื้นฐานก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ศัพท์ ยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องศัพท์ต่างๆก็ไปดูเพิ่มเติม นะตรงนี้สำคัญ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการ ทำข้อสอบ และให้สอบผ่านทุกคน